นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้านกน้อยชื่อฟ้า ในวันแดดจ้าฟ้าเป็นนกน้อยที่ชอบบินไปบินมา มองดูโลกอันสวยงามอย่างตื่นเต้น ฟ้าชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ ทำให้ทุกวันมีแต่รอยยิ้ม เพราะมิตรภาพคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขามี วันหนึ่งฟ้าเห็นเต่าตัวน้อย ชื่อหน่วยช้าเดินช้าๆที่ริมทะเลสาบฟ้าอยากช่วยจึงบินลงไปถามว่าเป็นอะไร หน่วยช้าเล่าให้ฟ้าฟังว่าเขาหิวมาก ฟ้าจึงเสนอว่าจะช่วยหาอาหารให้ ฟ้าพาหน่วยช้าไปที่สวนผลไม้ที่เต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิด ทั้งส้ม กล้วย และแอปเปิ้ล ฟ้าบินไปจิ้มผลไม้ให้หน่วยช้าได้เลือกกินอย่างเต็มที่ ทั้งสองตื่นเต้นและดีใจมาก เมื่อหน่วยช้าอิ่มแล้ว ฟ้ากลับบินไปหานกเพื่อนๆ และเล่าเรื่องการช่วยเหลือ หน่วยช้าได้ยินจึงรู้สึกดีใจที่มีเพื่อนคอยช่วยเขา ฟ้าหยิบผลไม้แบ่งให้เพื่อนๆทุกตัว เพื่อนๆเข้ามาร่วมวงและชวนกันเล่นฟ้า จึงรู้ว่าการแบ่งปันทำให้มีความสุขยิ่งนัก ทุกคนต่างหัวเราะและเล่นสนุกกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความรัก เมื่อแสงพระอาทิตย์เริ่มตกฟ้า และหน่วยช้าตกลงว่าจะทำให้ทุกวันเป็นวันดีๆ ด้วยการช่วยเหลือกันและกัน ฟ้าสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหน่วยช้าเสมอ ในคืนที่เต็มไปด้วยดาวฟ้า และเพื่อนๆนอนเล่าเรื่องราวที่ทำให้พวกเขาเผลอหลับไปในอ้อมกอดของมิตรภาพ ฟ้าเข้าใจว่าความรักและการช่วยเหลือคือสิ่งที่ดีที่สุด ในวันถัดมาฟ้าได้เรียนรู้ว่าการมีเพื่อนดีๆ ช่วยกันทำสิ่งต่างๆ ทำให้มีกำลังใจและสนุกสนาน เขาจึงพาเพื่อนๆไปสำรวจที่ใหม่ๆเสมอ ฟ้าพาเพื่อนๆไปร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น ว่ายน้ำในทะเลสาบ และปั้นทรายบนชายหาด ทุกคนมีความสุขและหัวเราะเสียงดัง ฟ้ารู้สึกว่ามิตรภาพคือความสุขที่ยั่งยืน ฟ้าสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มิตรภาพคือสิ่งที่ทำให้ใจเต้นแรง และทุกวันเป็นวันที่มีความหมาย และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพคือความสุขที่ยั่งยืน
นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้าช้างน้อยเปรม ในป่าใหญ่ที่มีต้นไม้สูงเสียงนก ร้องเพลงช้างน้อย ชื่อเปรมตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ เขามองไปที่ภูเขาใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ และคิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่สนุกสนาน เพราะเขาอยากปีนภูเขาไปดูวิวสวยๆ เปรมเริ่มเดินทางไปยังภูเขา เขาได้พบกับเพื่อนใหม่ คือลิงชื่อแจ็ค ซึ่งกำลังเล่นอยู่บนต้นไม้ แจ็คถามเปรมว่าทำไมเขาถึงไม่เล่นกับเขา เปรมตอบว่าเขาจะไปปีนภูเขาแจ็คจึงตัดสินใจไปเป็นเพื่อน ระหว่างทางเปรมและแจ็คได้พบกับนกสีสวยชื่อฟ้า ฟ้าบอกว่าถ้าอยากไปถึงยอดเขาได้ ต้องมีความกล้าหาญและต้องช่วยกันทำงานเป็นทีม ทั้งสามจึงเริ่มเดินทางไปด้วยกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่เดินทางพวกเขาต้องข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกราก เปรมใช้กำลังของเขาเพื่อช่วยยกแจ็คข้ามไป และฟ้าก็ช่วยนำทางไปยังสถานที่ปลอดภัย ทุกคนรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือกัน เมื่อถึงทางลาดชันที่สูงมากเปรมรู้สึกกลัวแต่ฟ้าและแจ็คให้กำลังใจเขาทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น พวกเขาช่วยกันดันเปรมไปจนถึงจุดสูงสุดของเขา ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงยอดเขาวิวที่มองเห็นนั้นสวยงามมากทุกคนต่างตื่นตาตื่นใจ เมฆสีขาวลอยอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าสีฟ้า พวกเขาร่วมกันร้องเพลงและเต้นอย่างมีความสุข ขากลับลงจากเขาทุกคนได้พูดคุยกันถึงสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขในการเดินทางนี้ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกันทำให้พวกเขาเก่งขึ้นและสนุกมากขึ้น กลับมาถึงบ้านสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากการเดินทางยังคงอยู่ในใจ ทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะรู้ว่าพวกเขามีเพื่อนที่ช่วยเหลือกันเสมอ จากนั้นเปรมตัดสินใจจัดงานเลี้ยงเล็กๆ ให้กับเพื่อนๆ เพื่อฉลองการเดินทางครั้งนี้ เขาเชิญสัตว์ทุกตัวในป่าและทุกคนมากันอย่างมีความสุข เปรมรู้สึกอิ่มเอมกับความรักและมิตรภาพที่ได้รับจากการทำงานร่วมกัน ทุกคนได้เรียนรู้ว่าการมีเพื่อนที่ดีและช่วยเหลือกันนั้นมีค่ามากเพียงใด และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความสามารถของเราจะเพิ่มขึ้นได้เมื่อเราทำงานร่วมกัน ในป่าใหญ่ที่มีต้นไม้สูงลิ่วน้องมะเหมี่ยว ลิงน้อยกระโดดไปมา เบิกบานใจในวันที่สดใส หยุดมองดูใบไม้ที่ร่วงหล่นลอยละลิ้วเหมือนดอกไม้หัวเราะอย่างสนุกสนาน ใกล้ๆมีเพื่อนใหม่ที่รออยู่ น้องมะเหมี่ยวพบกับนกน้อยที่ชื่อว่า นกจิ๋วบินวนเวียนอย่างร่าเริง น้องมะเหมี่ยวตะโกนเรียกนกจิ๋วมาตั้งกลุ่มไปผจญภัยกัน นกจิ๋วยิ้มตอบและพยักหน้าพร้อมสานฝันไปด้วยกัน สองเพื่อนซี้ออกเดินทางไปยังลำธารใส ลำธารที่มีน้ำใสแจ๋ว และสะท้อนแสงแดด น้องมะเหมี่ยวกระโดดเล่นน้ำ นกจิ๋วบินเหนือ เขาร้องเพลงอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางเสียงน้ำที่ไหล ขณะที่เล่นน้ำมีเสียงฟ้าร้องดังขึ้น น้องมะเหมี่ยวตื่นตระหนก เราต้องหาแหล่งหลบภัย นกจิ๋วช่วยนำทางไปยังถ้ำใหญ่ใต้ร่มไม้ และมีที่แห้งอุ่น ในถ้ำใหญ่น้องมะเหมี่ยว และนกจิ๋วนั่งอยู่ด้วยกัน ฟังเสียงฝนตกเบาๆน้องมะเหมี่ยวพูดขึ้น เพื่อนคือสิ่งที่ดีที่สุด นกจิ๋วยิ้มและโบกปีกอย่างสนุกสนาน เมื่อฝนหยุดตกน้องมะเหมี่ยวออกมาดูฟ้าใหม่ฟ้าสดใส และรุ้งกินน้ำสวยงามมาก น้องมะเหมี่ยวตื่นเต้น วันนี้เราได้เห็นสิ่งที่วิเศษ นกจิ๋วร้องเพลงในความสุข น้องมะเหมี่ยวและนกจิ๋วเดินต่อไป พบกับดอกไม้สีสันสดใสและผีเสื้อบินวนไปมา พวกเขาร่วมกันเต้นรำ สร้างเสียงหัวเราะและความสุขในใจ เมื่อเป็นเวลาบ่ายแก่ๆน้องมะเหมี่ยวหิวมาก นกจิ๋วช่วยหาอาหารจากต้นไม้ใหญ่ เราจะหาอาหารด้วยกันนะ พวกเขาแบ่งปันผลไม้แก่กันและกัน วันนั้นเต็มไปด้วยความสุขเมื่อพระอาทิตย์ตกดินน้องมะเหมี่ยว และนกจิ๋วรู้ว่า การมีเพื่อนคือสุดยอดความสนุก พวกเขาตั้งใจว่าจะไปผจญภัยด้วยกันอีก พวกเขากลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข น้องมะเหมี่ยวพูดว่า เพื่อนที่ดีทำให้ทุกวันแสนสนุก และนกจิ๋วก็ร้องเพลงตามด้วยความยินดี และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ การมีเพื่อนทำให้การผจญภัยสนุกยิ่งขึ้น